สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ เรากำลังเจาะลึกเรื่องยางมาถึงหลากคุณสมบัติใน High Terrain และ All Terrain กันครับ นอกจากเหมาะกับสภาพทางแล้ว ยังรองรับความต้องการใช้งานให้โดดเด่นแตกต่างกันไป เช่น วิ่งเงียบ วิ่งนุ่มนวลหรือเน้นความทนทาน ประหยัดเงิน ยางรถยนต์ต้องมีดอกยาง เพราะถ้ากลมๆเกลี้ยงๆคงจะลื่นไถลน่าดู จึงคิดค้นให้มีดอกยาง คือส่วนที่นูนขึ้นมาและร่องยาง เพื่อช่วยยึดเกาะถนน ช่วยรีดน้ำและเพิ่มความยืดหยุ่น คุณสมบัติที่แตกต่างกันของยาง นอกจากการผสมผสานวัสดุที่ผิดแผกกันออกไปแล้ว ลวดลายของดอกยางก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญในการพัฒนาให้รองรับความต้องการ และเป็นทางเลือกสำหรับผู้ใช้ จนสามารถสร้างรูปแบบลวดลายบนดอกยางให้มีคุณสมบัติเด่นตามต้องการได้ บางลวดลายอาจเพียงเป็นดีไซน์ของแบรนด์ ซึ่งไม่ได้ให้ผลที่แตกต่างกัน แต่ลายบางลักษณะมีผลต่อความโดดเด่นที่แตกต่างกัน มาต่อกันตอนหน้า สวัสดีครับ